รู้ไหม ฉันน่ะเจอแต่เรื่องซวยทั้งวันเลย อย่างจะไปกินข้าวกะเพราหมูกรอบ ป้าบอกหมูกรอบหมด แล้วตอนเลิกงานนะ ฝนตกอีก เราดันลืมพกร่มมาด้วยสิ ก็ต้องวิ่งตากฝนกลับบ้านนะสิ โอ๊ย อะไรจะซวยขนาดนี้ แต่พอถึงเวลานอนทีไร ความเครียดทั้งหมดก็หายไปเลย ต้องขอบคุณหมอนโทโทริรุ่นคลาวด์ที่ทำให้วันแย่ๆหายไปในพริบตา เพราะหมอนโทโทริรุ่นคลาวด์จะทำให้การนอนกลายเป็นเรื่องฟิน เหมือนนอนอยู่บนก้อนเมฆเลย ด้วยเส้นใยโทโทริคลาวด์ไฟเบอร์ที่ละเอียดและนุ่มมากกว่าใยทั่วไปถึง 3 เท่าที่อยู่ภายใน นุ่มสบายจนไม่อยากตื่น ขนาดมาตรฐาน 51 คูณ 76 เซนติเมตร ใส่ได้กับปลอกหมอนมาตรฐานเลยนะ และยังเลือกความสูงได้ตามสไตล์การนอนของแต่ละคนอีกด้วย มีตั้งแต่ 1,200 กรัมสำหรับคนชอบนอนหมอนต่ำ 1,700 กรัมสำหรับคนที่ชอบหมอนขนาดมาตรฐาน 2,500 กรัมสำหรับคนที่ชอบหมอนสูง แถมยังมีไส้หมอนสำหรับ 500 กรัม เอาไว้ปรับเพิ่มได้อีกนะ โอ้ย ดีขนาดนี้ต้องจัดแล้วนะ หมอนโทโทริรุ่นคลาวด์ หลับสบายเหมือนนอนอยู่บนก้อนเมฆ จะนอนหงาย นอนตะแคง หรือนอนกอดหมอน ไม่ว่าจะท่าไหนก็หลับสบาย ตื่นมาไม่ปวดคอแน่นอน